เด็กๆมาดูวิธีการปลูกผัก ก่อนที่เราจะปลูกผักเราต้องทำแปลงผักก่อนต้องเตรียมดินเพื่อทำแปลงผักนะคะ เตรียมดินให้เป็นแปลงแล้วเดี๋ยวเราก็จะหยอดเมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูก วันนี้เราจะปลูกต้นอะไรดีเนี่ย
ปลูกไม้
ปลูกไม้ตอนนี้เราจะปลูกฟักทองเดี๋ยววันนี้เราจะปลูกฟักทองกัน
ฟักทอ ง
เอาไว้ทำกับข้าวกิน
ผมทอง
ฟักทองมีประโยชน์
ประโยชน์อร่อยกว่าด้วย
ทำขนมได้ด้วย ทำกับข้าวได้ด้วยใช่ไหมคะ
ถ้าได้ด้วยครับ
ดูวิธีดูป้าเทียมดูป้าเทียมก่อน
ผมก็
ดูป้าเทียมก่อน
ใครพูดเป็นไหมเนี่ย
ใครทำเป็นบ้างเอ่ย ใครทำเป็นบ้าง ใครทำเป็นไหมคะ
อโป
ทำเป็นป่ะ
โตเป็นไหม
เจครับ
อโปเป็นไหมเดี๋ยวป้าเทียมเตรียมดินแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเอาเมล็ดฟักทองไปหยอดได้ไหมคะ
ได้
ได้
เจนด้วยครับ
ฟักทอง โอเค
เปิดได้
อ้าวป้าไปย่อไปยกตามครูป้า
มา มาเด็กๆมา
เม็ดเราก็มีพวกของอะแต่ว่า
มายืนตรงนี้
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
เดี๋ยว
นั่นแหละพอเด็กใส่เสื้อแดงนะเออดูแลลูกให้ดี
ถ่ายรูปไปหน่อย
นี่ดูมาดูมา
ไม่เหอะไม่กัด
จะไปห้าหนูเด็กๆ
มานี้ดิ
ไม่กัด
พี่ไปถ่ายรูปไปหน่อย
โอ้โหตายทุกอย่างเลย
เดี๋ยวต้องให้ครู วันนี้เราจะปลูก ฟักทองป้าเทียมหยอดป้าเทียมทำหลุมให้เด็กๆก่อนเนาะต้องทำไงต้องใช้หลุมใช่ไหมคะถามป้าเทียมที่ต้องทำยังไง
ทำแบบนี้
ทำแบบไหนป้าเทียมถามป้าเทียมด้วย
ทำหลุมทำหลุมครับ
ทำหลุมป้าเทียมทำหลุมแล้วคุณครูให้เด็กๆหยอด
เกมด้วยครับ
โอเคครับ
เกมก่อนครับ
แบมือก่อนแบมือก่อน หยอดตรงนี้ก่อน
ยอดเลย
หยอดได้เลยหยอดเนี่ยหยอดนี่หยอดตรงนี้ต้องหยอดอย่างนี้ต้องหยอดอย่างนี้ ต้องหยอดอย่างนี้ต้องก้มหยอดไม่ใช่โยนทิ้งก้มหยอดอย่างนี้ใส่อย่างนี้ใส่หลุมนี้ไว้
เกมมาหน่อย
ใส่หลุมนี้ ใส่หลุมนี้ลูกใส่หลุมนี้แม่
เกมลูกขอด้วย
เดี๋ยวก่อน ทุกคนใส่เลยเนี่ยใส่ที่ตรงหลุมที่ป้าเทียม
เกมด้วย
เก่งมากเลย
เกมว่าครับ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้เดินมาลูกเดินมา
เกม
เคนได้ให้เพื่อนให้คนอื่นบ้างลูกเดี๋ยวให้เพื่อนทำบ้าง อันนี้หลุมนี้
ให้นู่นด้วย
หลุมนี้หลุมนี้
โน่ด้วย
โน่ด้วย โน่ไปหลุมนี้ หลุมนี้ลูก
หันมาดูนี่ต้นอะไรคะ ต้นฟักทองที่เราปลูกเมื่อกี้นี้
ฟักทอง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงนี้เลย
อันนี้
มานี่มานี่
ถั่วฝักยาว
ยาว
แล้วก็มีต้นมะละกอเนี่ยพืชผักสวนครัวริมรั้วกินได้ค่ะ
พอ กินชอบกินบานาน่า
กินผักแล้วเป็นไง
ฮานุโว
ร่างกาย
ทางแรง
แข็งแรงถูกต้องค่ะ
อืม
กลับไปบ้านช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกผักได้นะคะ
ได้
โอเคไหมคะ
โอเค
ครับผม
โอเค
รับทราบ